เขาบอกว่ามันเป็นเพราะระดับตรงนี้มัน
อ่ะ
ค้างมาพี่
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะลองดูไปก่อน
ไหวไหมแอลเดี๋ยวลง อ่าฮะ อ่าฮะ อ่ะปูน อ่ะปูน อ่ะลง อ่ะ ลง
อันนี้ท่อขนาดเท่าไหร่ครับ
ก็ขนาด4 นิ้วครับ
4 นิ้ว ดีเป็น4
ลง
นี่ขนาดสี่ยังตัน เป็น3 นิ้วเอง
ครับ
ไม่รอด เลือก เกรดคนเช่าผิดนี่แม่งเจ็บตัวตาย
ถ้า 4 นิ้วตันนี่ก็เลิกคุยครับ เสียเงินเยอะเพราะว่าท่อกว่าจะท่อใหญ่ตัน อ่ะนี่ลงข้างล่างครับ
นะครับ
นี่ข้องอครับ
เป็นข้องอคืออะไรพี่ดูนะ
เห็นไหม เห็นไหม นี่คือแนวตั้งลงนะ
นี่แนวตั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมที่เราอยู่นี่แนวตั้ง
เป็นข้องอแล้ว
ใช่ครับ
จริงนะคนเมื่อก่อนก็ใส่ข้อ90นะโอ้โห ไปตันตรงข้อใจข้ออย่างนี้แหละ
โอ้ย
ผมว่าเถียงกันจะตายห่ากับช่างกันจะไอ้ทำท่อระบายน้ำอ่ะพี่ต้อง45เท่านั้น
เก้า เลข90ทั้งหลังของเดิม มันตันอยู่ตันมาเกือบหมดเลยครับ
90
ใครบอกก็บอกให้ทำ45 45แต่มัน90ไปแล้วอะ
ไปดูดิ แนวตรงนี้อยู่ไหน ไปหาแนวลายก่อนเอานี่วางไว้อย่างเงี้ย กันไอ้นี่ก่อน กันไอ้นี่ ปิดมอนิเตอร์ กันไอ้นี่